หนูไม่มีความสุขค่ะ แล้วก็ไม่รู้จะระบายให้ใครฟัง
หนูทำร้ายร่างกายตัวเอง หนูเคยคิดที่จะฆ่าตัวตายด้วย หนูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนเด็กๆหนูเคยไปเที่ยวกับพ่อกับแม่ไหม เคยได้กอดพ่อกับแม่บ้างไหม เจอเขาพูดกระทบจิตใจรู้สึกแบบบั่นทอนมากจนอยากจะแขวนคอไปเลยอยากจะไปไปซะ
เสียงจากหัวใจหม่นเศร้าของเด็กๆ สะท้อนความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัว แม้ไม่ได้เป็นความตั้งใจของใครทั้งนั้น แต่บาดแผลได้เกิดขึ้นจริง และพวกเขาคือผู้รับผล ความรุนแรงในครอบครัวไม่ได้หมายถึงการถูกทำร้ายทางกายเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการถูกทำร้ายจิตใจด้วยคำพูดและการทอดทิ้ง
การใช้ความรุนแรงเนี่ยในสังคมบ้านๆเนี่ยมันก็ยังมีอยู่ ก็เลยคิดว่าเราจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
หลังจากเข้าร่วมโครงการครอบครัวพลังบวก กรกนกและเพื่อนอสมที่เป็นแกนนำของตำบลสินเจริญ ได้เรียนรู้เรื่องความรุนแรงในครอบครัว ฝึกฝนทักษะการจัดการปัญหาด้วยจิตวิทยาเชิงบวก และได้รับโจทย์ให้ร่วมกันคิดกิจกรรมสร้างสรรค์ในชุมชน
พอเห็นทรัพยากรในชุมชนก็เลยคิดว่า ลูกเราเป็นวัยรุ่น ลูกเรามีเพื่อนๆ แล้วก็ในกลุ่มเพื่อนๆเขาเนี่ยคือทุกคนจะมีปัญหาครอบครัวหมด ก็เลยเสนอโครงการสื่อเสียงตามสาย
กรกนกได้ชักชวนเด็กๆมาร่วมจัดรายการเสียงตามสายในวันว่าง เปลี่ยนจากการสื่อสารเรื่องสุขภาพของอสม สู่พื้นที่ที่เปิดกว้างขึ้น ให้เด็กๆได้ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมนำเสนอ
หนูชอบค่ะชอบมากแล้วรู้สึกว่าเรามีความแบบมั่นใจในตัวเองรู้สึกว่าพูดได้ดีขึ้น
ดีใจที่ได้ทำงานกับเพื่อนๆหนูแล้วก็ดีใจที่นาวะพาหนูมาทำตรงนี้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่หนูชอบ
วันนี้เด็กๆช่วยกันนำเสนอเนื้อหาเรื่องความรุนแรงในครอบครัว
พระราชบัญญัติการคุ้มครองผู้ที่โดนกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัว
แกไม่น่าเกิดเป็นลูกฉันเลย สร้างแต่ปัญหาตัวปัญหา ดูลูกบ้านอื่นสิ
ก่อนจะปิดรายการด้วยการเปิดใจบอกเล่าความรู้สึกของตนเอง
ความรุนแรงเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นในสังคมของเราค่ะ โดยเฉพาะในครอบครัวค่ะ
ความรุนแรงทุกอย่างที่เราเจอมานะคะ ทางจิตใจก็คือจะรู้สึกท้อ รู้สึกเหนื่อย รู้สึกว่าครอบครัวไม่ใช่ safe zone เลย
หนูอยากให้ทุกคนช่วยลดความรุนแรงแก่เด็กนะคะ ถ้ารักเขาจริง ก็อย่าใช้ความรุนแรงกับเขา
ดังนั้นนะคะเรามาช่วยลดความรุนแรงในสังคมของพวกเรากันเถอะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ความรู้สึกจากใจของเด็กๆที่ได้รับผลกระทบ ถูกถ่ายทอดออกมาอย่างมีพลัง สู่ใจผู้ใหญ่ในชุมชน นอกจากสื่อเสียงตามสายแล้ว กลุ่มแกนนำพลังบวกยังร่วมกันจัดกิจกรรมเล็กๆ โดยใช้ทุนดีที่มีอยู่ ชวนเด็กๆมาทำเสื้อมัดย้อมที่กลุ่มผ้ามัดย้อมของหมู่บ้าน ได้ใช้มือใช้ใจช่วยกันมัด ผูก สร้างลวดลาย หยดสี ตามจินตนาการ เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างเด็กๆกับผู้ใหญ่ ทำเสร็จได้ทั้งเสื้อมัดย้อมฝีมือตัวเอง ได้ความอบอุ่นผูกพันมัดใจ ในชุมชนที่มีผู้ใหญ่ใจดีคอยดูแล
ก็มีคนในหมู่บ้านที่ยังเข้าใจเรา แล้วก็พร้อมที่จะแบบให้คำแนะนำเรา คือเขาก็รักเราแบบลูกแบบหลาน เห็นเรามาตั้งแต่เด็กๆเขาก็รู้ว่าเราเป็นคนยังไง หนูสามารถเปรียบเสมือนอ้อมกอดค่ะ เหมือนเขากอดเราไว้ในวันที่เราแบบ แย่ สามารถแนะนำเราในทุกๆเรื่องที่เราไม่รู้
เพราะหลายครอบครัวไม่มีแรงพอที่จะเยียวยาบาดแผลในใจของเด็กๆ แต่ผู้ใหญ่หลายคนที่มีพลังบวก สามารถโอบอุ้มดูแลเด็กๆของชุมชนได้ ด้วยความรัก ความรู้ เข้าอกเข้าใจ ประคับประคองให้พวกเขาเติบโต ผ่านช่วงเวลายากลำบากของชีวิตไปให้ได้ นี่คืองานที่เปี่ยมความหมายของอาสาสมัครพี่เลี้ยงชุมชน ภารกิจสำคัญของแกนนำครอบครัวพลังบวก
ครอบครัวพลังบวกก็คือครอบครัวที่คอย support เราดีต่อเราแล้วก็ทำทุกอย่างให้เราขึ้นไปเรื่อยๆหรือเราก็พากันขึ้นไปค่ะ รักกันมากขึ้น มีความสุขมากขึ้น บวกบวกบวกเลย